อืมเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืม
อืม
ได้ยังกินอ่ะ
ตำตำสั่วเนาะ
ตำซั่ว
ตำใส่บัก สาลี่ ไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง
ตำมาซาลี่อ่ะนึกไม่ไกลดิ
อืม บ่เคยกิน
ไม่ยังอ่ะ
เห็นแต่เขาเจ้ากิน ก็เลยอยากลองเบิ่ง
ไม่ยังล่ะ
พริกทอด
พริกทอด
อืม
อ๋อ
อยากรู้รสชาติว่ามันเป็นจั่งใด ซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่รู้
อืม โอ้โห
บ่รู้
นั่นหงรสชาติอะ
มันต้องสามสี่ชิ้นเนาะ ลองชิมมั้ย
พริกเขาเอาเม็ดมันออกแล้วก็ทอดมันพริกนี่นะ มันบ่มีเม็ดมันก็บ่เผ็ด
มันสิออกมันๆเนาะคือหนังไก่ รู้แล้วพี่น้อง รู้แล้วป่าลุง ใส่ช้อนแล้วมันบ่ถนัด ขอใช้มือ
อืมเออตามสะดวก
ขอใช้มือเด้อ พ่อใหญ่ อืม มักห่อพี่น้องเอ้ย ซดน้ำมันบัดนี้ อืม มาเด้อมากินนำกันบักหลายหนึ่ง มีเม็ดกระถินอยู่
อ้าว บ่แต่งให้เรียบร้อยก็จะกินเนาะ
กินบ่ล่ะ
บ่แหล้ว
แกะไว้เขาอยากเขาเขาก็เอามากินด้วย สู้ว่ะงามเขาบอก ตำสติปลาหมึกแม่นบ่ คนผู้เก่าเสือเก่าๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็แซ่บคือเก่า อืม ปีกปลาหมึกแซ่บหลาย เอาแม่มากินนำกัน อยากบ่
ก่อนรถ
เขาเจ้ารีวิวเขาจะว่าแซ่บแซ่บเขาว่า คำใหญ่เลย คำใหญ่เขาอิ่มไว้ คำสุดท้ายพี่น้อง แต่บ่ท้ายสุด ทำไมเนาะพี่น้องเนาะสบายดี